ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาสอนมือใหม่ทุกท่านในการวัดปริมาณน้ำในตู้ปลาในโอ่งง่ายๆเลยภายใน 2 นาทีครับ
ใส่ไปเลยครับ ความลึกของเรา 10 นิ้ว ความกว้าง 10 นิ้วครับ
ถังที่เป็นทรงกลมจะวัดแตกต่างจากตู้ที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่นิดนึงครับ สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาสอนมือใหม่ทุกท่านในการวัดปริมาณน้ำในตู้ปลาของเรา หรือจะเป็นอ่างเลี้ยงปลาจะเป็นโอ่งอะไรก็สามารถวัดได้นะครับอันดับแรกที่เราจะต้องรู้ก่อนเลยนะครับก็จะเป็นความสูงความกว้าง ความยาว หรือจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของบ่อเรานะครับสิ่งที่เราจะต้องมีเลยครับก็จะเป็นนี่ครับจะเป็นสายวัดครับหรือจะใช้เป็นไม้บรรทัดก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมใช้เป็นสายวัดครับเพราะว่าสายวัดเนี้ยมันค่อนข้างยาวกว่าไม้บรรทัดคือเราสามารถใช้อันเดียวแล้วก็สามารถวัดได้จบเลยครับยกตัวอย่างตู้นี้นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำการวัดขนาดก่อนครับว่าตู้นี้มีความกว้างความยาวความสูงเท่าไหร่ใช้ด้านที่เป็นนิ้วในการวัดนะครับก็จะเป็นด้านที่ตัวหนังสือเนี่ยครับจะค่อนข้างห่างหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็นด้านที่ตัวหนังสือเล็กๆเนี่ยจะเป็นเซนติเมตรนะครับเราต้องใช้ด้านที่เป็นนิ้ววัดนะครับอันดับแรกที่ผมจะทำการวัดนะครับจะเป็นทางด้านยาวก่อนครับก็จะเห็นว่าจะมีขนาด 10 นิ้วนะครับผมต่อไปจะเป็นขนาดความสูงครับนี่ครับ10 นิ้วเช่นเดียวกัน ต่อมาผมจะวัดทางด้านความลึกนะครับซึ่งในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่เห็นหน่อยก็มีขนาด 10 นิ้วเช่นเดียวกันครับแสดงว่าตู้ใบนี้ผมมีขนาด 10คูณ10คูณ10 นิ้วครับเท่ากันทั้ง 3 ด้านเลยและหลังจากนั้นครับเราก็ทำการเข้าเว็บเลยครับก็เดี๋ยวผมจะ insert ชื่อเว็บให้ตรงนี้นะครับหลังจากที่เราเข้ามาในเว็บเรียบร้อยแล้วครับหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยครับใส่ไปเลยครับ
ความลึกของเรา 10 นิ้ว ความกว้าง 10 นิ้วครับความสูง 10 นิ้วครับแล้วก็กดคำนวณได้เลยครับนี่ครับปริมาณก็จะออกมาแล้วคือตู้ใบนี้ของผมสามารถจุน้ำได้
16.39 ลิตรโดยประมาณนะครับเท่านี้เราก็รู้แล้วครับเมื่อน้องปลาเราป่วยเนี่ยเราก็จะรู้แล้วว่าเราต้องใส่ยาทั้งหมดกี่โดสเพราะว่าเรารู้ปริมาณความจุน้ำในตู้ของเราแล้วนะครับต่อไปก็จะมาถึงถังแล้วนะครับที่เป็นทรงกลมจะวัดแตกต่างจากตู้ที่เป็นสี่เหลี่ยมอยู่นิดนึงครับคือเราวัดแค่ 2 อย่างเท่านั้นก็จะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของถังนะครับกับความสูงซึ่งจะแตกต่างจากตู้เหลี่ยมๆนะครับก็อันดับแรกเนี่ยผมจะทำการวัดเส้นผ่าศูนย์กลางก่อนนะครับวิธีการวัดก็ง่ายๆเลยครับแล้วก็วัดให้มันอยู่จุดศูนย์กลางของถังเราครับแบบนี้วัดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงให้ตึงเลยของผมอันนี้มันอยู่ที่ 12 นิ้วครับนี่แล้วหลังจากนั้นเราก็วัดความสูงของถังใบนี้ครับถังใบนี้อยู่ที่ประมาณ 14 นิ้วครับหลังจากนั้นเราได้ความสูงกับเส้นผ่าศูนย์กลางเรียบร้อยแล้วเราก็เข้าเว็บเดิมเลยครับเว็บนี้จะมีการวัดแบบตู้สี่เหลี่ยมนะครับกับเป็นภาชนะแบบทรงกลมเราก็เลื่อนมาที่ภาชนะแบบทรงกลมนะครับหลังจากนั้นเราก็ใส่ไปเลยครับเส้นผ่าศูนย์กลางผมเมื่อกี้วัดได้ 12 ความสูงวัดได้ 14 ครับกดคำนวณได้เลยนี่ครับความจุปริมาณน้ำของถังนี้นะครับจะอยู่ที่ 25.95 ลิตรครับหลังจากนั้นคุณก็สามารถคำนวณได้แล้วว่าจะใส่ยากี่โดสดีจะเลี้ยงปลาในนี้ทั้งหมดกี่ตัวอะไรประมาณนี้นะครับง่ายไหมครับสำหรับการวัดปริมาณน้ำในตู้ปลาของเราโดยแบบฉบับของผมเองนะครับใช้เวลาไม่เกิน 2 นาทีสามารถวัดได้เลยครับผมก็ประมาณนี้ครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับไว้เราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ